ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้หมอโจจะมาแนะนำสอนการสร้าง banner ที่เป็นลักษณะคล้ายๆแฟลตนะครับ ก็คือเอ่อมันจะมี ตัวหนังสือมันจะเลื่อนได้นะครับ แต่แบบทำง่ายๆมากเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรยุ่งยากนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เข้ามาที่ตัว ยู อาร์ แอล ก็คือว่า banner นะครับ ตลาด ดอท คอม นะครับ แล้ว พอหน้าจอมันขึ้นมาตรงนี้เราก็คลิกตรงคำว่า สร้าง banner ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ step แรกเราก็ต้องตั้งชื่อก่อนว่าชื่อ banner เราคืออะไร แนะนำให้ตั้งเป็นชื่อเว็บนะครับ ก็อย่างยกตัวอย่างของหมอโจก็คือเว็บ เข่าเสื่อมนะครับ เข่าเสื่อม นะครับ เลือกขนาด อ่า เราก็มีขนาดที่ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ขออนุญาตเราเลือกขนาดเล็กสุด ในแนวนอนนะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะกำหนดเองก็ได้นะครับ โอเค แสดงตัวอย่างขอเลือกแบบ ที่เขากำหนดมาให้กันแล้วกันนะครับ ตัวอย่างจะ ขนาดประมาณนี้นะครับ เราก็กดตกลง นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำลูกเล่นกันแล้วว่าจะให้ตัวหนังสือมันวิ่งจาก ยังไงไปไหน จากซ้ายไปขวามีเขียนอะไรบ้าง เป็นสีอะไรบ้างใช่ไหมครับ เราก็มาคลิกตรงที่คำว่าเพิ่มเฟรมใหม่นะครับ พอได้เพิ่มเฟรมใหม่ปุ๊บนะครับ นะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมา เราก็ใส่ข้อความว่า อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการอย่างเช่นบอกว่า มา อ่าน เถอะ นะ นะครับ ก็แสดงตัวอย่าง ตัวอย่างก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มาอ่านเถอะนะ นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ฟอนต์เราก็เลือกเอาได้ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ขนาดของฟอนต์เราก็เลือกเอานะครับ ทีนี้ตำแหน่งนะครับว่า จะให้อยู่ส่วนไหน สมมุติว่าอยากให้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแถบข้อความมาอ่านเถอะนะ เราก็เลื่อนข้างล่างเนี่ยครับ นะ คลิกเมาส์ค้างไว้ข้างซ้ายนะครับ คลิก กดซ้ายค้างไว้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลยนะครับ เราก็จะให้มันเลื่อนจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ เราก็ให้ตัวหนังสือมาอยู่ซ้ายก่อน แล้วก็เลือกพื้นหลังจากแม่สีเพื่อให้ตัวหนังสือเด่นขึ้นนะครับ สมมติว่าหมอโจเลือกสีเหลืองนะครับ นะครับ มาอ่านเถอะนะใช่ไหมครับ โอเค หรือแม้กระทั่งเราจะใส่รูปมาก็ได้นะครับ ถ้าเรามีรูปนะครับ เราก็นี่ไง ช่อง background นะครับ นะครับ เลือกพื้นหลัง เลือกรูปนะครับ เราเลือกเอาได้นะครับ โอเค ตอนนี้หมอโจเลือกพื้นหลังเอา เอาง่ายๆนะครับ แล้วเราก็บันทึกเฟรมนะครับ นะครับ ทีนี้ ถัดมานะครับ ทำด้วยวิธีเดียวกันนะครับ แต่ว่า ของหมอโจเนี่ย ทำเตรียมไว้แล้วนะฮะ ทั้งหมด สี่ อัน เมื่อตะกี้ด้วย ก็คือให้มันวนกันไปวนกันมา เพราะฉะนั้น เราสร้างด้วยวิธีเดิมนะครับ ตัวหนังสือนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้หมดเลยนะครับ background ตัวหนังสือ นะครับ นะครับ เมื่อเราได้ครบทุกอันที่เราต้องการแล้วนะครับ สมมติเราจะเอาแค่สามอันหรือจะเอาสี่อันก็แล้วแต่นะครับ เราก็มาดูแสดงตัวอย่าง banner ก็ได้ หรือขั้นตอนต่อไปในกรณีนี้หมอโจขอเลือกขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะโชว์มาแล้วนะครับว่า มาอ่านเถอะนะ มาอ่านเถอะนะ เว็บนี้ดีจริงข่าวเสื่อม ดอท คอม นะครับ เนี่ยเราเลือกเอาได้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ที่เราอยากให้ โชว์ เขาใช้กับตัวนี้ก็คือข่าวเสื่อม ดอท คอม นะครับ นะครับ target ก็คือหมายถึงว่าพอคลิก banner ตัวนี้แล้วให้มันเปิดเป็นหน้าใหม่ นะครับ เปิดเป็น Windows หน้าใหม่ขึ้นมาก็เป็น blank นะครับ แล้วก็กดสร้างโค้ด นะครับ โค้ดมาแล้วครับตรงนี้ เราก็ copy โค้ดตรงนี้ไปใช้ในวางในเว็บไซต์ตำแหน่งที่เราต้องการได้ตรงที่เป็นจุดที่ให้วางโค้ดเป็น banner ตัวนี้ได้นะครับ ก็จบนะครับกับการสร้าง banner ด้วยเว็บไซต์ของ banner ตลาด ดอท คอม นะครับ ของฟรี ที่ใช้ได้สะดวกนะครับ พอสมควรนะครับ ถ้าทำดีๆเนี่ย โอเคเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ